สวัสดีครับ วันนี้เรามาในรูปแบบใหม่นะครับ เรามาขายฟลุตกัน อันนี้ผมได้ฟลุตมาจากทาง yamaha นะครับ เป็นลูกค้าสั่งมา เป็นรุ่นพิเศษตัวนี้เป็นรุ่น YFL สามแปดสอง H นะครับ ก็ H นี่ก็หมายถึงว่าอะไรนะ ที่มันเป็นลงได้ถึงตัว B ครับ ก็คือเดี๋ยวนะครับ ในกล่องก็อธิบายก่อน แกะกล่อง unpack ออกมาเนี่ยก็จะมีตัวอันนี้ไว้สำหรับก้านสำหรับใส่ผ้าทำความสะอาดรูฟลุตมันข้างในนะ เวลามีคราบน้ำลาย แล้วก็แถมผ้ามาให้หนึ่งผืนนะครับ เป็น polish นะครับ เป็นตัวผ้า แล้วก็ผ้าผืนนี้เป็นผ้าสำหรับเป็น coat polish coat นะครับ อ่าสองผืน แล้วก็มีคู่มือพร้อมกับใบรับประกันว่าเป็นของแท้จากทาง Yamaha Japan บริเวณกระเป๋านั้นก็เป็นกระเป๋าที่ใช้ผ้าชนิดกันน้ำนะครับ น่าจะเป็นพวกโพลีเอสเตอร์อะไรผสม อ่า มัน มันคือมันนุ่มมากครับ มันเหมือนผ้าใบกันน้ำได้ บริเวณกระเป๋าหน้าก็จะมีซิปสำหรับเก็บพวกอุปกรณ์เล็กๆ แล้วก็ก็ซ่อนสายสะพายไว้ในนี้นะครับ เส้นหนึ่ง อันนี้รีวิวให้เห็นว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เวลาซื้อไปถ้าได้ของไม่ครบก็ทวงถามทางร้านได้นะครับ ก็จะต้องมีอะไรตามที่เราแจ้งไปอย่างนี้ เรา unpack ข้างในดูนะครับ อ่า เปิดขึ้นมา ก็จะเป็นกล่องไม้นะครับ wooden case เขียนว่า Yamaha นะ มีโลโก้ เราก็มาแกะกล่องกันดูว่าข้างในเขามีอะไร ที่แพ็คไว้ภายในก็จะมี สาม ส่วนของฟลุตนะครับ ตัว body head joint แล้วก็ foot joint นะครับ โอเค อันนี้ให้ดูว่าเนี่ยครับ ส่วนที่ว่ามันแพง มันเป็นรุ่น Head ก็คือมันจะมีลงได้ถึงตัว B ปกติมันลงได้แค่ตัว C ก็คือลงเสียงต่ำไม่ได้อีก Extra เข้าไปนะครับ รายละเอียดก็ตามคู่มือที่ทาง Yamaha แจ้งไว้เลยนะครับ ในสเปค เป็นฟลุตแบบเขาเรียกว่า Open Hole สามารถถอดไอ้รูใสๆนี่ออกแล้วใช้นิ้วปิดได้ จะได้อารมณ์ในการเป่ามากกว่ากัน อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ผมพอมีอยู่นะครับสำหรับฟลุต Open Hole ถ้าสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับ ทาง Bravo เราจะจำหน่ายทุกเครื่องดนตรีตอนนี้ที่เป็น woodwind ด้วยเครื่อง brass ก็มีครับ มีทั้งแบรนด์ที่เรานำเข้าจากเยอรมันนะครับ แล้วก็เป็นของตัวแทนจำหน่ายของ Yamaha เราก็มีให้ ถ้าอยากได้ราคาพิเศษโทรมาคุยกันนะครับ ราคาที่ลงอยู่หน้าเว็บนั้นเราก็จะลงไว้ตาม standard ของราคาที่เขาขายกันในตลาด ถ้าสนใจราคาพิเศษโทรมาครับ ยกหูมาเลนกลางหรือว่าคุยกันผ่าน ไลน์ at sign Bravo Music นะครับ เราก็จะสามารถได้พูดคุยกันก่อน ก่อนที่จะให้ราคาสำหรับคลิปนี้เราจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ บริเวณด้านล่าง กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไป